รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอเดเมนชั่นจำกัด สนับสนุนโดยโอวัลตินเชื่อในทุกการเรียนรู้
สวัสดี
สวัสดีคะ
ครับคุณผู้ช่มนี่วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเลย
อะไรอ่ะ
ของความนี่คุณเรียกว่าคุณพ่อมือใหม่ ล่าสุดนะมีใครบ้างมีพี่มอส
พี่หมอเขาสองแล้วนะ
สองคน
เขาเป็นน้องสโหนกับน้องสวรรค์
คิ้วดกเหมือนเขาเป๊ะคุณโอ๊คสมิธ
น่ารักอารินกับอารัน
แล้วก็มีอีกคนนะคุณเอพศิน
ลูกเขาเนี่ยเหมือนพี่เอโดนย่อลงมาเลยนะ
แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชม
เป็นคุณพ่อลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
เรียกว่าเป็นแบบเบอร์หนึ่งจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่พระเอกเบอร์หนึ่งนะคะ
อ่ะ
หล่อที่หนึ่งเลยค่ะคุณคะ
ที่หนึ่งนี่ไงมิกบรมวุฒินั่นเองสวัสดีครับ
ใค รบอก
สวัสดีครับ
ว้าย
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โห ทึ่งในความหล่อ
หล่อ
ครับ
จริง
จริงๆอ่ะ
หายตัวก็ได้นะครับ
จริงเหรอครับ
ครับผมรอแป๊บนึง
ไหนครับ 1 2 3อ้าวนี่
กาลเวลาทำอะไรผู้ชายคนนี้ไม่ได้จริงๆ เพราะจนถึงวันนี้พระเอกติ๊กเจษฎาภรณ์ยังคงหล่อเป๊ะ จนสาวๆ ต่างยกให้เป็นสามีแห่งชาติ
เรามาคุยเรื่องความเป็นสามีแห่งชาติสามีของพวกเราอ่ะ
สามีแห่ง ชอบ สาวๆทุกคนเขายกให้เป็นสามีแห่งชาติ
อย่ามา
ก็รู้สึกแบบก็แปลกๆนะครับ แล้วเราก็แต่ในทางกลับกันเนี่ยครับ เราก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่เขารู้สึกว่ามองเราในแบบนี้ครับ
อืม
คือจริงๆแล้วว่าหน้าตาเนี่ยไม่สำคัญหรอก
อืม
มันอยู่ที่คารมเป็นต่อ
นี่ไงนี่ไง
ใช่ไหมครับ คือคนเราผมว่าเสน่ห์มันอยู่ที่แบบการดำเนินชีวิตการที่เราเข้ากับคนได้ง่าย การพูดคุย การพูดการจาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
จริงจริงจริง
ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า
แต่ผมว่าคุณมีทั้งคู่เลยครับ
ใช่เราต้องบอกว่าเป็นคนดูแลตัวเองดีด้วย
อ๋อนี่
อืม
นี่ตั้งแต่ 2499มาตอนนี้
ล่าสุดรู้เลยครับว่า
ครับ
พี่ติ๊กเหมือนเดิมอ่ะ
เวลาทำอะไรคุณไม่ได้จริงๆครับพี่ติ๊ก
ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ
เอ้ยไม่มีอะ
พี่ติ๊กเหมือนเดิม
ก็ตามกาลเวลา
เหมือนเดิมเป๊ะ
ก็มีต่างกันบ้างนะ
นิดเดียวพี่ติ๊กดูแล
นิดเดียว
ใช่
ตัวเองยังไงมั่งคะพี่
คืออย่างผมเองเนี่ยจะค่อนข้างจะบุกป่าฝ่าดงด้วยซ้ำไปนะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดอยู่เสมอ อันนี้เหมือนเป็นมุกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราคิดจริง ๆ คือผมจะมักจะบอกว่าเราต้อง 18 ตลอดเวลา เราต้อง
ได้
active ต้องแบบว่ามีพลังชีวิตเยอะๆ
อืม อืม
แล้วก็อย่างต่อมาเนี่ยคือผมว่าผมรู้สึกว่าผมอาจจะได้มีโอกาสเดินทาง แล้วก็ไปสัมผัสกับธรรมชาติเยอะๆ ได้แบบซึมซับได้เห็นโน่นเห็นนี่เนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่
อืม
เติมพลัง
ทำให้เราเติมพลัง
อีกเรื่องหนึ่งที่พี่ทำไม่ได้เลย
ครับ คือ
พี่เขาไม่ติดโซเชียลเลย
อ๋อย่อ
อืม
คุณน่ะติดโซเชียลมากจน
ติดเหรอครับ
ไม่ติดครับ
ค่ะสิ
อ๋อคุยกับใครป่ะคะ
ไม่คุยกับคนอื่นผม
ไม่ติดเลยพี่ติ๊กตื่นมาจับโทรศัพท์ก่อน
ครับ ตื่นขึ้นมานะครับก่อนจับโทรศัพท์เนี่ยให้จับภรรยาก่อน
ครับ อุ้ยสิ่งแรกจับภรรยาก่อนครับผม
นั่นไง
อ๋อครับ
หันไปหอมแก้มหนึ่ง
ยังอยู่ไหม
อ๋อจับภรรยาแล้วบอกว่าช่วยหยิบโทรศัพท์ให้หน่อย
ที ช่วยหยิบโทรศัพท์ให้หน่อย
<laughs> ยังไงเนี่ย
<laughs> อ๋อ ผมเนี่ยไม่ได้แบบมี Facebook เป็นของตัวเอง ไม่ได้มี
อืม
IG เป็นของตัวเองเลยเราไม่อยากจะไปติดอะไรกับมันแล้วก็ไม่ได้อยากไปยึดติดว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องแบบ
ค่ะ อืม
คอยดูหรือคอยเช็คอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมจะ
อ่า
concentrate กับ กับสิ่งที่เราทำกับงานที่เราทำแล้วก็สิ่ง
อื่น
กับคนรอบข้างที่อยู่กับ
แวดล้อมมากกว่ากับคนรอบข้างเดี๋ยวนี้เนี่ยครับในการส่งข้อความเนี่ยไลน์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นใน
ๆค่ะ
ครับ
การมันก็สะดวกสบายแทนอะไรนะ
ค่ะ
SMS ใช่
ใช่
ครับผม
ไหมครับ
ใช่ข้อความ
ก็มันก็มีมันก็เราก็ใช้ในการทำงานคือต้องบอกว่าเราต้องใช้ให้เป็น
อ่าถูกต้อง
คือไม่
คือใช้เพื่องานอย่างเดียว
คือเราใช้เขาไม่ใช่เขามาใช้เรา
อืม
ก็ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกนะครับแล้วก็พอเวลาเราทำงานกับใครเนี่ย
อืม
เราก็อยากให้เขา concentrate กับเราเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่พอเวลาเราคุยกับเขาเนี่ยแล้วเขาก็ยังนั่งเล่นแล้วมันก็แบบมัน
อืม
เหมือนกับว่าความสนใจเนี่ยมันอาจจะเสียไปครึ่งนึงแล้ว
จริงจริงจริง
จริงครับจริง
อย่างเงี้ยครับ
จริงเอาเป็นว่าดูพี่ติ๊กทางรายการกับละคร
ใช่เพราะนี่เป็น
ไปก็แล้วกันเนาะ
ข้อหนึ่งที่คนทางบ้านอยากรู้มากเรามาพูดถึงเรื่องนี้เลยครับ
ละคร
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
อ่าฮะ
เพิ่งจบไป
โอ้โหเรียกว่ากระแสตอบรับนี่สุดติ่ง
เป็นไงคะ
ก็โดนมาว่ามาเยอะนะว่าใจร้ายจัง
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้บทแบบนี้ถูกไหมคะ
ก็ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่บท จะแบบใจร้ายขนาดนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่มีเมียเยอะขนาดนี้
ใช่
มีแต่คนชอบคนรัก
อันนี้คือเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องเพลิงนารีไปสนุกไหมคะไปต่างประเทศแต่หนูว่าเหนื่อย
ค่ะ เคยไปทำงานต่างประเทศอยู่แล้วใช่ไหมครับรู้ว่ามันจะเหนื่อยมากแล้วก็เราก็จะแบบไม่ได้แบบเห็นว่าโอ้โหโลกนี้สวยงามไม่ได้ลันลา
เหนื่อย ใช่ไหมคะ ไม่ได้ลันลาแบบ เหมือน
เราก็ตื่นแต่เช้าทำงานทั้งวันนี้ครับพอค่ำๆก็เข้านอน
ค่ะ อืม
อันนี้ไปถ่ายที่ไหนนะครับ
มันนึกไม่ออก
ไปถ่ายที่ออสเตรียครับ
ออสเตรีย นี่ไงออสเตรีย
No Kangaroo in Austria
ครับผม
ครับ
คนจะเข้าใจว่าออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
no no no
ออสเตรเลียครับ
พี่ติ๊กเล่นละครเล่นหนังมาหลายเรื่องเจอนางเอกเพียบเลย
ค่ะ อ่าฮะ
ประทับใจคนไหนมากที่สุดคะ
คนไหนโอ้โห ก็ทุกคนนะไม่ได้เหรอ
เพราะทุกคนที่เจอพี่ติ๊กก็เบอร์แบบเบอร์หนึ่งทุกคนนะ
ต้องบอกว่าเจอทุกรุ่นดีกว่า
เจอทุกรุ่น
เออครับ
ตั้งแต่ทองผสมนี่ก็รุ่นเดียวกับผม
ครับผม
มายันตอนนี้ดาวิกาที่เด็กสุดแล้ว
เด็กมาก
อ๋อเด็กอ๋อ
<laughs> เด็กมาก
ใช่
20 ต้นๆอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
20 ต้นๆเอง
ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคู่จิ้นพ่อลูกอะฮะ
โอ้ยไม่
เฮ้ย
เออ
แต่ประทับใจทุกคนสรุป
เออ
ทับใจทุกคนครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ยเราก็จะโอเคมันก็คือเรื่องแรกคือเรื่องที่เราประทับใจสุดนะเพราะว่ามันคือต้นกำเนิด
อืม
2499 อันธพาลครองเมือง
2499 ตอนนั้นคือใครนะ
2559 อันธพาลครองใจอะไรเงี้ยมันก็
โอ้
เออ
โอ้
ทำต่อไหมใครนำเหนือเลย
เออ
นำเหนือทำหนังเรื่องใหม่
อันธพาลครองใจเออ
เอออันธพาลครองใจเป็นต่อเนื่องมานี่ครับ
นี่
Navigator
ครับผม
ครับ
จริงๆตอนแรกที่แบบรู้ว่าพี่ติ๊กเข้าป่าคิดในใจพี่ติ๊กเข้าป่าพี่ติ๊กตากแดดพี่ติ๊กจะต้องไปแบบพี่ติ๊กต้องโทรมในความคิดเรานะ
อือฮึ
ใช่
ดำๆ
เออ
อือฮึ
พังๆทำไมพี่ติ๊กไม่เป็นแบบนั้นนะคะ
ผ่องมากอะพูดเลย
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นแบบนั้นนะครับ
ไม่เป็นเลยดูดิ
อย่างนี้ตอนนี้มาเห็นตอนที่ติ๊กเนี่ยออกจากป่ามาได้สักพักหนึ่งแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าไปไปมาๆนะครับแล้วก็ในหลายๆช่วงเนี่ยพอเวลาเราเดินทางเข้าป่าเนี่ยเราก็ดำกลับมางอมดำงอมโทรมแล้วก็กลับมาโอเคนอนกินอาหารมีประโยชน์เดี๋ยวก็หายฟื้นฟูแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขาวคือผมเป็นคนอยากดำนะครับผมเลยพยายามตากแดดเยอะๆไม่กลัว
ค่ะ เดี๋ยวก็หาย อื ม โอ้ดีแฮะ
และอะไรคือที่มาที่ไปของการไปทำรายการ Navigator ครับ
ทำรายการนี้
ตั้งแต่เด็กเราชอบธรรมชาติ ชอบสัตว์ป่าชอบทะเลชอบภูเขาชอบน้ำตกอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งอยากจะมาทำรายการก็เลยคิดว่าต้องเป็นรายการที่มันเหมาะกับ
อืม
ที่เราชอบ
ตัวเราใช่เราชอบเพราะว่าเราเป็นพิธีกรด้วยนะครับ
อืมแล้วงี้เข้าป่าบ่อยขนาดไหนครับ
เลยอ่ะ
ว่างก็ไปครับสมมติว่าว่าง2วันว่าง1วันหรือว่าง3วันเนี่ยผมก็จะไป
อ๋อ
บางทีแล้วในการไปเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปถ่ายรายการเสมอไปเราไปเพราะว่าเราไปเรียนรู้โลกกว้างของเราอะครับเพราะผมอยากไปเช่นตอนนี้มันมีช่วงเทศกาลดูเหยี่ยวอพยพ
ค่ะ เราชอบของเรา
มีนกชายเลนอพยพในช่วงฤดูกาลนั้นวานบูล่า
อืม
ออกที่บางตะบูนนะครับ
ภรรยากับลูกไปด้วยไหม
ก็แล้วแต่โอกาสครับคืออันที่ไปเนี่ยเราก็จะไปแบบเบาๆไปแบบ
อ่า
ถ้าตั้งใจก็คือไปเที่ยวเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
เบาๆครับ
enjoy ไหม
เขาก็ enjoy หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมชอบมากอยู่แล้ว <laughs> พอเวลาเราไปเที่ยวสวนสัตว์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
โอเคเราก็อยากให้ลูกเที่ยวสวนสัตว์ลูกสนุกหรือเปล่าไม่รู้ภรรยาสนุกหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
แต่เราอะ
แต่ว่าพ่อสนุกมาก
อ๋อเออ
โอ้โห
<laughs> เราชอบ
ดีดี
ตื่นตาตื่นใจ
แล้วลูกพี่ปลูกฝังให้อยากให้เป็นเหมือนพี่ไหมคะ
เราก็อยากให้เขาเป็นนะครับแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ
อืม
ผมสอนให้เขารู้จักสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวการที่เราออกไปเล่นได้ไปสัมผัสกับลมฟ้าอากาศได้ไปตากแดดบ้าง
ออกไปสัมผัสอะไร อืม
อ่า
อื ม
ได้แบบรู้จักฟังเสียงเครื่องบินเสียงนกร้องมันคือนกอะไรสีอะไร
ค่ะ อืม
ให้เขาเห็นกิ้งก่าได้จับไส้เดือนจับหอยทากแล้วลูกผมเนี่ยครับจะไม่ชอบใส่รองเท้า
อื
ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ม
<laughs> ออกนอกบ้านปุ๊บถอดรองเท้าถึงใส่ก็จะแบบถอดเองแล้วก็จะวิ่งเท้าเปล่าพื้นร้อนๆยังเดินเลยนะครับ
ก็ไม่เป็นไร เขาอยากเหยียบ
ครับผมอ๋อแต่อย่างนี้ก็เ
อืม
ครับ
ราก็เป็นห่วงเนาะ
อันนี้ก็ผมก็เฮ้ยเพราะว่าตอนนี้เท้าชักจะเริ่มหนาแล้ว
<laughs> เออ
แต่จริงๆอย่างเงี้ยดีนะคะพ่อแม่หลายคนจะกลัวลูกสกปรก
ใช่
ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะเลอะมันสกปรกบ้างหรือว่ามันอาจจะไปเจอที่มันเละๆอะไรเงี้ยผมก็ไม่เป็นไรเต็มที่เดี๋ยวก็ล้างเดี๋ยวก็สะอาด
เดี๋ยวก็ล้าง
นี่ครับเป็นที่มาที่ผู้กำกับแต่ละคนที่พี่ติ๊กเคยเล่นละครให้ เขาบอกว่าพี่ติ๊กเป็นคนมีวินัยมากเพราะอะไรครับ
จริง
ก็เราเป็นคนแบบนี้ครับ
นี่อ่ะช่วยไม่ได้
<laughs> ไม่รู้ทำยังไงคือให้เราฝืนตัว
ก็เป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ตั้งใจไง
เองมันก็ไม่ได้คือผมแบบโอเคไอ้เรื่องวินัยนี่ผมยอมรับนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะทำอะไรแล้วตรงไปตรง
ครับ
อืม
มานะคะเรื่องของการทำงานเรื่องของ วันเวลาบทละครเรื่องการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยครับอย่างพอเวลากินข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็นผมก็จะต้องต่อคิวเพราะผมอยากให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของคิว
อืม
ครับ
แล้วก็ผมเป็นคนกินแล้วพอเวลานึกออกไหมพอเวลามีอาหารมาวางที่โต๊ะแบบพิเศษ
ครับ
ค่ะ
มันจะมีกับข้าวเยอะแยะมากมายต่อให้กินยังไงมันก็กินไม่หมดผมก็จะมีชามอันนึงช้อนสั้นอันนึงแล้วก็ผมก็ตักข้าวตักกลับเท่าที่เราจะกิน
อืม อ่า
แล้วเราก็กินหมดของเราเพราะเราจะกินเท่านี้พอแล้วผมถูกปลูกฝังมาแบบ
พอแล้ว
อย่ากินของเหลือ ครับ
อืม
อย่ากินของเหลือครับ
<laughs> อันนี้เสียดายของ
ได้ของ
ภรรยาบังคับให้กินเป็นเพื่อน
เฮ้ยนี่เป็นอย่างนี้ไหมภรรยาเนี่ยอยากกินขนมนั่นกินขนมนี่
ครับ
แล้วกินแต่ไส้
อ่ะ
แล้วที่เหลือไอ้พวกเปลือกเนี่ยให้เราแล้วก็เป็นนี้อยากจะกินหลายอย่างแล้วก็กินนิด
อ่ะ
กินนิด
นิดนิด
อ่ะแน่นอน
เดียว
แล้วไอ้ที่เหลือล่ะ
แล้วก็เสร็จแล้ว
ก็เสร็จเรา
เพราะเราไม่กินเขาก็จะถามว่าพี่ไม่กินอ่ะทำไมอ่ะ
นี่แล้วบางทีผมโคตรอิ่มเลย
ใช่
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการทำงาน
เออ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องคุณพ่อดีกว่า
อืม นี่ถือว่าเป็นรายการแรกเลยนะครับที่แบบว่าได้มีโอกาสมาคุยเรื่องแบบการเป็นพ่อเนี่ยครับ
เรื่องลูกใช่ไหมแต่จริงๆก็ดีนะในอีกคนดูก็จะได้รู้จักพี่ติ๊กในอีกมุมหนึ่ง
ใช่ครับเรื่องลูกเรื่องครอบครัว
แต่ตอนนี้เรามีของมามอบให้ด้วยครับและนี่ครับเรามีผลิตภัณฑ์จากโอวัลตินมอบให้พี่ติ๊กด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดยฟูจิโกะ
ถามเรื่องลูกก่อนเลยเห็นหน้าลูกครั้งแรกตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับเขาก็จะร้องนะครับพอ
ค่ะ
ครับ
ออกมาปุ๊บเนี่ยครับเราก็ดูก่อนเลยว่าโอเคหน้าตาเป็นยังไงครบไหมเป็นยังไงมีตรงไหนบ้างคือเราพยายามจำไหมครับเพราะว่าผมจะคิดอย่างนี้ว่าเดี๋ยวพอไปเข้าห้องที่เขาจะไปพักเนี่ยกลัวเดี๋ยวหายไปหรือว่า
ครบไหมอ๋อ
นี่ไง
เขาสลับลูกเรา
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คิดอย่างเงี้ย
เป็นเหมือนหนูเลยหนูก็กลัวเราจะกลัวเขาจะเอาลูกเราไปวางสลับเพราะเวลาเด็ก
เดี๋ยว
ใช่
คลอดมามันจะคล้ายๆกันหมดไง
แต่จริงๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวแล้วไงเพราะ
แต่ในความจริงแล้วไม่เป็นอย่างนั้น
ไม่ม
เขาบอกว่าเกิดปุ๊บีเขาใส่ปุ๊บเลยคือนี่คือลูกเราเลย
หรอก ใช่ครับใช่ครับ แสดงความเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วว่า
ทันที
คุณพ่อชื่ออะไรคุณแม่ชื่ออะไรเป็นลูกใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเรา
จริงไหมที่เขาบอกว่า1 อาทิตย์หลังจากคลอดหน้าลูกเปลี่ยนเกือบทุกวัน
ใช่ครับจริงครับ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
หุยหุย
คือเราสนุกกับการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับเอ้ยวันนี้แบบนี้วันนี้อีกแบบนึงอะไรเงี้ยก็ค่อยเปลี่ยนไปครับ
อ่า ครับ
เขาบอกว่าเวลาภรรยาคลอดลูกไปแล้ว
ค่ะ
สามีจะเหมือนถูกทิ้งจริงไหมคะเหมือนกับภรรยาจะเขาจะยุ่งแต่กับลูกแล้วเขาจะลืมเราจริงไหมคะ
เออจริง
ภรรยาไม่ดูแลนี่จริงใช่ไหมพี่ติ๊ก
ก็จริงค่ะคือไม่ใช่ไม่ดูแลครับผมเข้าใจนะครับเขาจะมีความเหมือนกับมือใหม่อะครับ
อืม
จะต้องพยายามทำให้ดีที่สุด
ถูก
กังวลว่าแบบนี้มันถูกหรือมันผิด
ค่ะ
หาข้อมูลหาประสบการณ์ต่างๆเพิ่มมาก
อืม
ค่ะ
ขึ้นลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพราะเขาตั้งใจว่าอยากจะให้แบบ
อยากให้เลี้ยงมาให้ดีเนาะ
ดีเข้ามาดีใช่ครับ
แล้วตอนที่ท้องพี่ติ๊กอ่านหนังสือไหมครับ
สำหรับผมแล้วผมไม่ครับ
อืม
ไม่ผมเคยเลี้ยงน้องผมน้องคนเล็กนะครับ
ฮะ
ตอนเด็กๆผมก็พอจะ
จำได้
เข้าใจอยู่แล้ว
จำได้คร่าวๆอยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
บ้าง
เนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกันเราต้องคอยเรียนรู้แล้วก็รู้จักเข้าไปเรื่อยๆครับ
นี่ไงพูดเหมือนเบ้นทุกอย่าง
ไหม
อือ
เนี่ยมิกซื้อหนังสือมาตั้งเบิ่มเลย
มันจะเป็นสัญชาตญาณเนาะพี่ติ๊ก
อย่าไปกังวลอย่าไปกังวล
ไม่ยอมอ่านสักนิดนึง
มันเป็นสัญชาตญาณ
สัญชาตญาณครับคนสมัยก่อนพี่มิก
ไหม
ฮะ
เขาก็ไม่มีหนังสืออ่านคุณแม่เราอาจจะไม่ได้อ่านหนังสือก็ได้
ไม่เห็นมีเลย
ถูกต้อง
อืม
ว่าจะเลี้ยงลูกยังไงก็เราก็โตมาได้ถึงทุกวันนี้
ฮะเราถามย้อนกลับไปตอนพี่ติ๊กเป็นเด็กบ้างดีกว่า
ครับ อืม
ย้อนไปไกลนิดนึงนะพี่
ครับ
ครับ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงพี่ติ๊กมายังไงบ้างดุไหม
โอ้ลูกทุ่งมากครับผมถูกเลี้ยงมาแบบโดนตีตีหนักๆเลยเพราะว่า
เออ
รุ่นเราโดนทุกคน
มันรุ่นเราโดนทุกคน
ผมค่อนข้างซนนะครับแล้วก็
อืม
ทำไมก็ไม่รู้นะคือมันเหมือนกับโบราณที่เขาพูดว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ค่ะ
ครับซึ่ง
มิกว่ามันจริง
มันก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ว่าการตีของคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยก็ไม่ได้แบบตีพร่ำเพรื่อ
ค่ะ
เราซนเราดื้อเราผิดระเบียบเราไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ก็โดนตี
อืมอืม
อืม
ทะเลาะกันกับน้องก็โดนตีอะไรเงี้ยครับแต่ผมไม่รู้ว่าคือในสมัยนั้นกับสมัยนี้เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไปอย่างเมื่อก่อนคุณครูก็สามารถตีเราได้
โอ้
ใช่
เดี๋ยวนี้ตีไม่ได้แล้ว
แต่เดี๋ยวนี้อาจจะตีไม่ได้แล้วผมก็เอ๊ะบางทีเราก็สงสารคุณครูเหมือนกันนะเพราะบางทีแล้วการที่จะกำราบ
ใช่
อะไรบางอย่างได้เนี่ยก็ต้องโดนตีแต่ว่าอาจจะต้องแบบมีถึงจุดของมันนะครับว่าตีแบบมีเหตุผล
ยากนะ แล้ววิธีเลี้ยงของคุณพ่อคุณแม่กับเราก็จะไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกันค่ะ
อันเนี้ยจะเป็นปัญหาไหมคะหรือว่าเราควรจะ
ก็ไม่เป็นหรอกครับเพราะว่าเราปรับให้มันเจอกันตรงกลางนะครับว่าสมัยนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยผมค่อนข้างที่จะธรรมชาตินิยมอะครับสิ่งไหนที่ควรจะเชื่อเราก็เชื่อที่มันเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันนะครับแต่ถ้าแบบไหนมันต้องแบบ
อืม อืม
fix มาก1 2 3เป็น step มากเกินไปเนี่ยผมว่ามันเครียดไป
มันก็เครียดไปเนาะ อืม
ผมว่าเราปรับตามลูกเราดีกว่า
อ่า
ดูตามความต้องการของเขา
อืม
ถูกส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าถ้าได้ลูกสาวคุณพ่อจะตามใจแต่ถ้าเป็นลูกชายคุณพ่อจะดุพี่ติ๊กเป็นคุณพ่อแบบนั้นไหมคะ
ไม่เลยครับคือผมค่อนข้างจะปล่อยให้เป็นอิสระ
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์กฎระเบียบถ้าเกิดว่าเขาล้ำเส้นอันนี้ไปเนี่ยเราจะต้องดุเขา
ค่ะ
เพื่อให้เขารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำ
ตีไหมคะ
ยังไม่ตีครับ
ยังไม่ตี
เพราะว่าถึงแม้ว่าตีตอนนี้เขาก็ไม่รู้หรอกว่าการ
อ๋อจริงใจ
ตีคืออะไรต้องให้เขาเข้าใจก่อนเพราะฉะนั้นทั้งวันพอเวลาวัยที่ลูกซนเนี่ยครับ
คืออย่างนั้นแทน
จะมีคำไม่กี่คำที่เราจะพูดทั้งวัน ไม่ลูกไม่อย่า ไม่ทำไม่ทั้งวันนะครับบางทีเขาอาจจะอยากจะลองเขาอาจจะอยากพูดปลั๊กไฟเราห้ามเขาทุกวันบางทีเขาอาจจะอยากจะลองถ้าอยากจะไปเล่นปลั๊กไฟแต่เขาจะเช็คเราว่า
อืม
นั่นแหละแอบ
ให้ไหม
เราจะห้ามเขาไหม
ดูแอบดูจิ้มแต่พ่อต้องพูดแน่
อืมอืม
ใช่แล้วพอเราไม่เขาก็จะยิ้ม
เลย <laughs> แล้วคิดว่าเรื่องที่ยากที่สุดในการเลี้ยงลูกคือเรื่องอะไรคะ
สถาบันแรกเนี่ยคือครอบครัว
ค่ะ
ต่อมาคือเรื่องของการศึกษานะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอเขาโตขึ้นเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องออกไปสู่โลกภายนอก
ค่ะ
อันนี้แหละคือผมว่าไปเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาเจออะไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำให้ดีที่สุดเนี่ยคือสร้างภูมิต้านทานให้กับเขาภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในเมื่อแบบเขาเป็นคนแบบนี้คิดแบบนี้ทำแบบนี้ต่อให้เจออะไรใดๆในโลกใบนี้
ถูก อืม อืม
ไม่มีทางมาทำอะไรได้
ลูก พี่จะให้รู้ไหมว่าเราเป็นนักแสดง
คือเราค่อนข้างจะแยกนะครับคือด้วยตัวผมเองก่อนที่จะมีลูกก็ตามเนี่ยครับผมจะแยกเลยว่า
อืม ค่ะ
อืม
ระหว่างเรื่องงานกับเรื่อง
ชีวิตส่วนตัว
ค่ะ
ชีวิตส่วนตัว
อ่า
อืม
แล้วก็เราไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือมันไม่ดีแต่เราคิดว่ามันน่าจะดีก็เลยรู้สึกว่าเราแยกกันดีกว่าในมุมของเราใช่ครับ
ค่ะ อืม ในมุมของเรานะ
ก็มันก็ดีนะมิก็เห็นด้วย
ก็เป็นก็แล้วแต่มุมมองของคน
ใช่แล้วแต่คน
อืม
คือของแบบนี้เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกใช่ไหมครับ
อืมมีวางกฎไหมคะว่าสำหรับบ้านเรากฎเหล็กสำหรับลูกมีอะไรบ้าง
ก็ผมคิดว่าอย่างโอเคเราตกลงกับภรรยาว่าสิ่งที่ลูกเราเนี่ยเรียกร้อง จะไม่ใช่ว่าพ่อให้แม่ไม่ให้แม่ให้พ่อไม่ให้เราจะไม่ใช่ไปคนละทาง
ค่ะ อ่า
สมมุติว่าเรียกลูกเรียกร้องอะไร เรามาปรึกษากันก่อนแล้วเราตอบ
อืม
อืม
ให้ไปในทิศทางเดียวกันว่า
อ
อ๋อลูกไม่
ให้
ืม
งง
เพราะอะไรไม่ให้เพราะอะไรพ่อกับแม่เหมือนกัน
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวลูกแบบคนที่ให้ลูกก็ไปรักคนที่ให้มากกว่าไอ้คนไม่ให้ก็เป็นผู้ร้ายไป
อ่าถูก เออจริง
มันก็ไม่ถูกใช่ไหมครับ
อ๋อเออจริงครับจริง
จริง
และณตอนนี้อายุ2 ขวบกว่าๆ นิสัย ประมาณไหนครับ
คือตอนนี้เนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรให้ต่อสู้เยอะ
ครับ
ใช่ยังเด็กน้อย
ก็เลยอันนี้ยังไม่รู้ยังเด็กอยู่แต่ว่าไอ้ลุยจะลุย
อืม ลุย
ชอบสิ่งแวดล้อมชอบ
นี่ไงชอบธรรมชาติเหมือนคุณพ่อ
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันแล้วแต่เรื่องที่เขาสนใจถ้าเกิดว่าบางทีแล้วเขางองแงเขาง่วงนอนก็จะไปหาแม่ เพราะแม่ก็จะ
ออนแม่ออน
อ้อนแม่ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นบูบูก็จะมาหาพ่อ
อืม
อยากจะไปแบบดูกิ้งก่าไปดูกระรอกไปดูเครื่องบินจะมาหาพ่ออะไรเงี้ยฮะ
เขารู
เขา
้
เขารู้
รู้ครับ
เขาแยกออกเอาอย่างนี้ช่วงหน้า
ว่าต้องหา เออ
เรายังมีเรื่องคุยอีกเพียบ
แต่ตอนนี้เรามีของมามอบให้ด้วย
ค่ะเรามี Newtoplex ค่ะเป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กมอบให้พี่ติ๊กด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใหม่ Enfagrow A+ เพิ่ม DHA 40% และมี PDX
นี่คือพาเด็กๆมานี่คือ
อันนี้เป็น คอลเลกชันรุ่นใหม่ล่าสัตว์ของเราเลยครับ
ล่าสุดครับผม
ล่าสุดค่ะพี่คะ
อ๋อครับ
ล่าสุดครับ ครับผม
เราเปลี่ยนพิธีกร
ครับ
โอ้
ดีกว่าพี่ติ๊กเขาตลกกว่าพี่
ดีดีพี่ติ๊กพี่ติ๊กอย่าดิเดี๋ยวผมไม่มีงานทำ
รุ่นใหม่ล่าสุดของ
นี่ครับ
Little Fox ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็สำหรับคอลเลกชันนี้เนี่ยครับก็คือจะเป็นแบบว่าสีสันของเด็กๆ
ฮะ ไม่ไห
พี่ติ๊กเป็นคนออกแบบหรือภรรยาออกแบบ
ว
ภรรยาครับส่วนข้อมูลก็ภรรยาเป็นคนบอกมาเหมือนกันครับ
อ๋อครับผม
ครับ
แบรนด์นี้น่ารักมากๆเลยจริงๆเนี่ยแอบติดตามมาตั้งแต่ช่วงที่เปิดแบรนด์ใหม่ๆนะคะเพราะว่าเห็นเสื้อผ้าลายน่ารักมากเลยแล้วก็ปีใหม่ก็ชอบนะใส่เป็นเซตเลยอยู่ที่บ้าน
ก็ขออวยพรนะคะให้กับ Little Fox นะคะ แล้วก็ให้พี่ติ๊กแล้วก็น้องพีชนะคะ กิจการรุ่งเรืองค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าเด็กนี้เป็นอะไรที่แบบว่าว้าวมากอยู่แล้วนะคะ เป็นธุรกิจที่ทำให้พ่อแม่มีความสุขทำให้เด็กมีความสุขนะคะ
ก็มาให้กำลังใจค่ะเอาดอกไม้มาให้นางแอนเชื่อว่าติ๊กทำอะไรก็ตั้งใจอยู่แล้วนะคะก็ขอให้ติ๊กประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้รวยๆมีเงินเยอะๆนะคะจะได้ เลี้ยงลูกเพิ่มขึ้นอีกสัก 2-3 คน
นี่เรามาอยู่ในห้องแล้วค่ะเป็นคอลเลกชัน
ครับผมเป็นคอลเลกชันครับ
โอ้เยอะมากเลย
ขายแล้วใช่ไหม
เออ
<laughs> อยากรู้ขายแล้วใช่ไหม
ขายแล้วครับขาย
ขายที่ไหน
ขายแล้ว
แล้วครับ
บ้าง
ซื้อยังไงครับผม
เราเป็นตอนนี้เราเป็นช้อปปิ้งทางออนไลน์Little Fox Club IG กับ Facebook
ครับ
มีไซส์ตั้งแต่เด็กกี่ขวบถึงกี่ขวบคะพี่ติ๊ก
ตั้งแต่ประมาณ2ขวบถึง8ขวบค่ะ
ทำเสื้อผ้าเด็กอาจจะได้ลูกสาวตามมาก็ได้พี่ติ๊กอยากได้ลูกสาวไหมคะ
ไม่แน่นะครับก็อยากได้นะครับ
อยากได้ลูกสาวพ่อก็ใส่เสื้อ Little Fox ด้วยดูสิน่ารักเนาะ
คือ อย่างตัวเนี้ยครับความจริงแล้วเป็นเสื้อผ้าเด็กก็ทำเป็นตัวเดียวให้ผม
โอ้
ใส่ขยายขึ้นมาครับ
ดีมากครับผม
อ๋อน่ารักอ่ะ
แล้วก็อย่างในคอลเลคชันแรกของเราเนี่ยครับเราจะเห็นว่ามันเหมือนกับเป็นออกจากแฟชั่นนิดๆนะครับเหมือนกับว่ายกเสื้อผ้าของผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ ย่อ
จำลองย่อ
ย่อ
ลงมา
ลงมาใช่ครับ
ส่วนลงมาเหมือน
จริง
เด็กๆก็แบบเฮ้ยเขาก็แบบเป็นแฟชั่นของเขาได้อะไรเงี้ยครับ
จริง
แล้วก็บางทีแล้วถ้าเกิดว่าถ้ามองว่าถ้าเกิดเราสามารถขยายเสื้อผ้าเด็กอันนี้ขึ้นมาพ่อหรือแม่ก็สามารถ
ก็อยากใส
อยาก่ใส่ใช่ครับแต่งตัวให้เหมือนลูกๆได้เงี้ยครับ
ครับ
ถูก
อยากให้ป้อนอ่ะ
อ๋อกลืนไปเลยจ้ะไม่เคี้ยวด้วย
กลืนเข้าไป
เอางี้ดีกว่าเรามาให้พี่ติ๊กฝากแง่คิดดีๆในการใช้ชีวิตสักข้อหนึ่งดีไหมครับ
ในเรื่องของการทำงานนะอย่างผมเนี่ยพอเวลาทำอะไรเนี่ยครับ
อืม
เราก็จะแบบ ทำให้มันสุดไปเลยอะฮะ
อืม
สุดๆไปเลย
สุดๆไปเลย
ของนูโวฮะ
ถูกต้องครับผม
ถ้าเกิดว่าเรายัง ไม่มั่นใจหรือว่ายังทำอะไรได้ไม่ดีเนี่ยครับผมจะต้องขยันมากกว่าเดิมต้องซ้อมเพราะว่าผมจะมองตัวเองเสมอว่าเราเป็นคนไม่เก่งในเมื่อเราอยากจะทำอะไรให้เก่งเนี่ยครับ การที่เราหมั่นฝึกฝนการซ้อมเท่านั้นการที่ลองผิดลองถูกบ่อยๆเนี่ยครับจะทำให้เรามีประสบการณ์แล้วก็มั่นใจแล้วก็ทำอะไรแล้วเต็มที่กับมัน
ค่ะอันนี้ก็เป็นมุมมองการใช้ชีวิตของพี่ติ๊ก
ค่ะ
ใช่
เนาะค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับขอบัคุณครับผม
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
ขอบคุณเด็กๆนะลูกขอบคุณค่ะ
มีโอกาสพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ
วันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะคะ โอวัลตินแล้วก็ฟูจิโกะค่ะ
เอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่เช่นเคยทุกวันพุธนะครับบ่าย 3:30 นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ